วันนี้หนาวนะคะหนาวมาก มาชม ห้องครัว สวนครัวนะคะ อากาศเย็นนะคะข้างนอกก็เย็นข้างในก็เย็น ต้นมะเขือแม่นุชไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเพราะว่า เขาหนาวนะคะ ดูค่ะนี่เห็นไหมคะใบเหี่ยวแล้วนะคะ อากาศข้างนอกหนาวเย็นมากเลยตอนนี้10 องศา โอ้เสียดายจังเลยกำลังเป็นดอกนะคะเป็นดอกแล้วก็เป็นลูกด้วยนะคะลูกหนึ่งเนี่ยยังไม่โตเลย เนี่ย นิดเดียว ข้างในก็เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ไม่ได้แล้วค่ะผักอันนี้สลัดอันนี้ก็เป็นสีขาวนะคะเขา ถ้าอากาศหนาวๆมันจะเป็นสีขาว จะเอาทิ้งแล้วไม่ได้นะคะ ต้นมะเขือเทศเราก็ไม่ค่อยฟริตเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อยสด ต้นข้าวแล้วก็ เหลืองแล้วนะคะเพราะอากาศหนาวนะคะนี่เหลืองเขาจะตายแล้ว แต่ผักสลัดบางอย่างก็ยัง โอเคอยู่นะคะเพราะว่าสลัดนี่เขาทนนะคะเขาทนหนาวแล้วก็นี่ อันนี้กระหล่ำนะคะ ประมาณอากาศประมาณ10 องศานี้ก็ยังอยู่แต่ว่าอันอื่นนะคะที่เขาไม่ทนเขาก็จะไม่อยู่ ถั่วอันนี้ก็เหลืองแล้วนะคะ ตรงนี้10อยู่ที่นี่ประมาณ 13-14 องศานะคะ ถือว่าอากาศยังไม่ หนาวมากนะคะแต่ว่ามันก็หนาวสำหรับมนุษย์นะคะ วันนี้มนุษย์จะมา แตงกวาแล้วก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะแต่ก็ลูกเขาก็ยังไม่ได้อันนี้เลยก็ยังมีอยู่ เล็กๆก็มีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเพราะว่าอากาศหนาว ปีนี้หนาวเร็ว เดี๋ยวมนุษย์ก็จะออกไปเก็บถั่วนะคะ เก็บถั่วก่อน นกมาจิกกินหมดเลยนะคะนี่ นี่นกมาจิกกิน วันนี้ได้สะระแหน่เอาไปทำน้ำชาแล้วก็ ถั่วเอาไปทำสลัดข้าวโพด อาหารเย็นนะคะ อากาศเย็นมากเลยนะคะตอนนี้